Want to help them have a better life. If we make this and they have a better life, so everybody is happy.
สารจากประธานกรรมการธกส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่เผชิญกับความผันผวนและความเสี่ยงใหม่ๆ ทั้งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขณะเดียวกันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล ที่มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นอกเหนือจากการสร้างการเจริญเติบโตทางธุรกิจแล้ว ยังต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสีย และผลกระทบต่อธุรกิจเพื่อนำพาองค์กรให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ธกส ได้แสดงบทบาทอย่างเต็มที่ในการเป็นธนาคารของรัฐ โดยสนับสนุนมาตรการช่วยเหลือทั้งทางภาครัฐและการดำเนินงานของธกส ในการเป็นแหล่งเงินทุนให้แก่เกษตรกร สถาบันเกษตรกร ผู้ประกอบการภาคการเกษตรและประชาชน ผ่านผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ ควบคู่กับการเป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนองค์ความรู้ทางการเงิน และการประกอบอาชีพการเกษตร และเกี่ยวเนื่องกับการเกษตร เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ภายในประเทศ อีกทั้งยังเป็นกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนนโยบายและมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆของภาครัฐ เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในภาคการเกษตร ที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยต่างๆได้อย่างทันการ คณะกรรมการธกส ได้ให้ความเห็นชอบ ยุทธศาสตร์การดำเนินธุรกิจทิศทางและนโยบายของธกส สอดรับกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจ ด้วยการกำกับดูแลกิจการที่ดี และการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมเพื่อความสมดุลในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการเจริญเติบโต และสร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืนในระยะยาว อำนวยประโยชน์สูงสุดให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย และสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติเป็นสำคัญ ในฐานะตัวแทนของคณะกรรมการธกส มีความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานของธกส ที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินภาคการเกษตรและภาคชนบท ให้เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใส เป็นไปตามข้อกฎหมาย ข้อบังคับของธนาคาร และตามมติที่ประชุมผู้ถือหุ้น รวมถึงจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจ ในนามของคณะกรรมการธกสทุกท่าน ขอขอบคุณในความร่วมมือและการสนับสนุนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชน ตลอดจนคณะผู้บริหารและพนักงานธกสทุกท่าน ที่ร่วมเป็นพลังสำคัญในการให้ความช่วยเหลือ ฟื้นฟูและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรและชนบท เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของไทยอย่างยั่งยืน นายอาคม เติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประธานกรรมการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สารจากผู้จัดการธกส ตลอดช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เศรษฐกิจทั่วโลกและระบบเศรษฐกิจไทย ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทางต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง โดยเฉพาะภาคการส่งออกและการท่องเที่ยว ทำให้รายได้ลดลงจากสภาพการว่างงานจำนวนมาก และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตสังคมให้เกิดความเป็นปกติใหม่ ในอนาคต New Normal องค์กรและพฤติกรรมผู้บริโภค จะต้องปรับเปลี่ยนปรับตัว องค์กรและพฤติกรรมผู้บริโภคจะต้องปรับตัวเข้าสู่บริบทใหม่ ที่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม Social Distancing ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี Digital Disruption ที่มีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตรวมทั้งผลกระทบจากภัยแล้งและอุทกภัยที่ส่งผลต่อภาคการเกษตรโดยตรง สิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทาย ต่อการดำเนินงานของธกสกับสภาพธุรกิจที่มีความผันผวนและมีความเสี่ยงสูง ธกสในฐานะที่เป็น